แล้วผมก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้เราอยู่เกม One Piece เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะพาทุกคนมา battle แบบ สองต่อสอง โดยที่เราเล่นแบบ แท็กทีมนะครับ โดยที่ก็คือทาง อ่า จี เอ็ม หรือทางเซิร์ฟเขาได้จัดมาแบบ จัด เหมือนประมาณว่าสุ่มตัวละครนะครับผมก็เล่นแบบเป็นแท็กทีมก็คือของเราเนี่ยก็คือสามารถเล่นได้เดี๋ยวอ่าก็มีประมาณนั้นนะผมก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเราจะเล่นแบบแท็กทีมจะเล่นจำนวนห้าคู่นะครับผมก็หนึ่งในห้าคู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เลือกตัวละครแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมก็โอเค มาแล้วเราจะทำการสุ่มตัวละครตัวแรกเอ้ยไม่ใช่เรียกเขาเรียกทีมแรกเลยดีกว่าก็คือห้าคู่เนาะ โอเค กดเริ่มครับผม เขาจะสุ่มตัวละครให้เรานะครับผมแล้วก็เราก็เลือกดูอีกทีนะว่าเราจะได้ตัวละครแบบไหนนะทุกคน ฝั่งตรงข้ามได้เลือกก่อนนะทุกคนแล้วก็ผมก็จะเป็นคนเลือกนะครับผม ผมเลือกตัวอะไรดีว่านี่ เจ้าหมี ยูเมโป ไม่ใช่ เมโปเมโป แล้วก็ตัวละครที่สองผมจะเลือกเป็นสโมเกอร์นะครับผมโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอนามิโอ้ สายโหด เราขอเปลี่ยนก่อนนะทุกคนโอเคเอานี่แหละมาครับสโมเกอร์ไปก่อนเลยครับผมในคู่แรกของเรานะครับผม อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนนิดนึงนะครับทุกคน มาคู่แรกของเราเราเจอคู่ คู่ขา นามินะครับผมอีกตัวหนึ่งก็ ฮินะ โป้ง หมุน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 มาดิสโมเกอร์นะเนี่ยขอจับหน่อยโคม โป้ง มาครับผม ก่อแตกครับอ่า เวลาเขาจะให้แค่หนึ่งนาทีเอ้ยเขาเรียกว่าหนึ่งวิเอาไปหนึ่งวิครึ่ง ประมาณนั้น อืมอืม เราต้องนอนนอนเมียบเมียบเมียบได้ไหมเนี่ยเมียบได้ไหมสวย ทีบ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  โอ้ยโดนว่ะ เฮ้ยอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้โหนามิโหดจัด โดนแล้วโดนเข้าให้ เรียบร้อยไหมเนี่ยมาสโมเกอร์ขอจับหน่อยพุ่ม โอ้งก็หมุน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  เฮ้ยโดนว่ะโดนนามิยำแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณหมีพ่อหมีช่วยด้วยช่วยเป็นโอ้ไม่ทันแล้วโดนแล้วโดนอันตีของนามิทุกคน สุดจัด เรียบร้อยไหมเนี่ยโอ้งทีเดียวเปิ้ง คุยกับลากง้อไหมยังยังผมยังไม่ไปคุย มาขอจับหน่อย มานามิเหรอ ทุบเรียบร้อย คู่แรกของเราก็ชนะไปนะทุกคน ฮ่าฮ่าอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเปิดกระจกรถไว้ เพราะว่าเราอัดคลิปในรถนะ เอาง่ายเลย ก็คือไม่มีสตูดิโอเป็นของตัวเองตอนนี้ เพราะว่างบยังไม่มีนะ โอเค ไปดูคู่ที่สองกันเลยครับผม คู่ที่สองเราจะเจอใคร เดี๋ยวเราทำการสุ่มคู่ที่สองนะครับ จับคู่ที่สองได้แล้ว ฝั่งตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือกก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราดูก่อน อุ้ยฝั่งนู้นเอาเอสนะครับผม เราก็นี่เลย ฐานเรือหญิงครับผม แล้วก็โบอาแฮนคอกนะครับผม เดี๋ยวไปเจอฝั่งผู้ชาย เอาง่ายผมเลือกฝั่งมาหลายตัวแล้วนะนี่ แล้วก็ใช้นี่ มาเดี๋ยวดูดูความโหดของเรานะในคู่ที่สอง ตัวละครไม่สักตัวละครนี่ไม่ได้เกี่ยวกันนะ มันอยู่ที่ฝีมือล้วนๆ ขี้โม้ไปอีกครับผม มาครับผม เจอเอสมาดาคีกับซันเจนะทุกคน มาความเร็วความดูความเร็ว ดูความเร็วซะก่อน ดูความเร็วซะก่อน เฮ้ย ดูความเร็วซะก่อน อืมมาดิซันจิ ผมว่าเดี๋ยวมีออกอะสวยครับก่อแตก อืมสวย เฉือนครับ สวย ซุ่มซุ่มสวยเรียบร้อยครับซันจิ เฮ้ยเลือดผมไม่ลดเลยเนี่ย ชวดเรียบร้อยไหม เรียบร้อยเอสเอสเรียบร้อยเอสเรียบร้อยแน่ สุดยอด อุ้ยทุกคนดู ดูความโหดของผม เลือดไม่ลด สุดจัดตลัดป๊อก โหด แค่ตัวเดียวเลย เฮ้ยเขาขอแก้มือว่ะ เฮ้ย ไม่เอาเหรอ กำลังจะกดเลยเมื่อกี้เนี่ย ไปดูคู่ที่สอง คู่ที่สองเราก็ชนะไปนะครับผม คู่แรกเราก็ชนะ เมื่อกี้คู่แรกเราก็ชนะทุกคน คู่ที่สองเราก็ชนะ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สามกันเลยครับทุกคน มาครับคู่ที่สามเราเจอใคร เขาได้เลือกก่อนอีกแล้ว ทำไมผมเป็นคนที่ดวงโชคร้ายขนาดนี้
任せてください。
มาหนวดดำเหรอ
どうだかな。
เอสเหรอ เราเอา X เล็ก X เล็ก X เด็กนะครับผมไป แล้วก็ใช้หนวดดำดีกว่ามั้ง นี่ดีกว่า มาหนวดดำเราไม่เอา
任せてください。
เอาโคบี้กับเมโป เมโป ยูเมโปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสามารถชนะได้ไหม เอสกับเพโรนานะ กดเลยครับคู่ที่สามของเรา มา X เด็กจับคู่กับโคบี้นะทุกคน อ่า ฝั่งนู้นก็จะเป็น เอสมาดาคีจับคู่กับเพโรนานะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันคู่ที่สามเราจะสามารถชนะได้ไหม โอ้ยโดนว่ะ อืมโดนเหมือนกัน โอ้ย ชิโมชิอีโมชิเอ้ยก่อแตกเลยอะโหดจัด โหดเกินไป โอ้ยโดนว่ะ มานี่มานี่ โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยโดนอีกแล้วตายเลย มา มามา โดนไหม โดนโดนโดนเอ็กมา โอ้ยโดนอีกแล้วอีโมชิโอ้โหตายนะเนี่ยตายเนี่ยเรียบร้อย อือหือ เรียบร้อยเลยทุกคน โอ้โหอุตส่าห์จัดการเอสได้ไม่คิดว่าจะโดนเพโลน่าจัดการนะเนี่ย คู่ที่สองเราไอ้คู่ที่สามเราก็จบไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สี่กันเลยนะทุกคน เวลามีน้อยครับผมผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยช่วงนี้ลงนะแต่แบบคือยอดวิวมันไม่ขึ้นไงก็เลยท้อนิดนึง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะทุกคนก็ ไปดูคู่ที่สี่กันเลย มาคู่ที่สี่ เมื่อกี้คู่ที่สี่ยังอ่ะคู่ที่สี่แพ้ไอ้คู่ที่ห้าดิ คู่ที่ห้าทุกคนฝั่งตรงข้ามก็ได้เลือกก่อนนะครับผม
意外に冷静じゃないか。
มา ผมจะแถมให้ด้วยซ้ำนะทุกคนอันนี้คู่ที่ห้านะ
わしに任せろ。
ใช่ไหมวะ หนึ่งชนะสองชนะ
まだ懲りないのか。
สาม เมื่อกี้คู่ที่สามแพ้ สี่ใช่คู่ที่สี่ถูกแล้วคู่ที่สี่อันนี้คู่ที่สี่นะทุกคน สี่หรือห้าก็ไม่รู้นะจำไม่ได้นะ น่าจะสี่นะคิดว่ามาครับผมเจอ ตาเหี่ยวแล้วก็ล็อกรุจินะครับผมแล้วก็ของผมก็ อาไคนุกับกราฟนะครับจับคู่กันนะ คู่ที่สี่เพราะว่าสี่ละคิดว่า โป้ง ไม่โดนว่ะ
まだまだだ。
มา ดำดินก่อนเลย อืม อืมโดดลงมาแล้วมันล็อกรุจิล็อกล็อก งัดขึ้นหน้ามัน วางเวีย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 ง สวยครับเกาะแตกครับทุกคน โยนระเบิด มา งัด โดนแล้ว โต้มเกือบโดน มา ไม่โดนว่ะเรียบร้อยเลย เฮ้ยเรียบร้อยเกือบตายตายเหี่ยวตายจริงด้วย โอ้ยโดนว่ะ เฮ้ยโหดเกินตายเหี่ยว เฮ้ยเฮ้ยก่อแตกไม่แตกด้วย โอ้โหตายว่ะทุกคน อะไรเอ้า มา อย่าห้าวดิตายเยียว งัดหน้ามัน สวย เฮ้ยชีวิตชีวิตแกตายแล้ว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  เฮ้ย เรียบร้อยครับโดนโดนกราฟโดนระเบิดเอาไปกินนี่น้อง คู่ที่สี่ถูกแล้ว โอเคครับจบไปในคู่ที่สี่นะครับผมทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าห้าหรือหกนะมาดูคู่สุดท้ายนะทุกคน ผมก็จำไม่ได้นะอันนี้คู่สุดท้ายคิดว่าเป็นคู่สุดท้ายแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่าผม <laughs> คู่เดียวเอ้าเราได้เลือกก่อนทุกคน ตัวละครที่เราจะเลือกเราเป็นนามินะครับผม มาครับ ฮินะ เบน เฮ้ย เราจะอะไรดีอะ จับคู่กับใครดีวะ นี่จับคู่กับโรบินดีกว่านามิ กดเริ่มครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเราจะสามารถชนะได้ไหมคู่สุดท้ายนะทุกคน ผมชนะประมาณสี่ครั้งอะคิดว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ด้วย <laughs> มา มาคิดว่านี่เป็นคู่สุดท้ายนะทุกคนคิดว่าน่าจะคู่สุดท้ายแล้วแหละมาครับปิ้วโดนไหม อะไรอะอะไรอะ อืม โอ้โดนดิ โดนดิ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  โดนดิ โป้งโดนโดนโดนโป้งโป้ง เรียบร้อยเป็นไงเล่าอย่าห้าวกับพี่น้อง โดนไหมน่ะ โป้ง โดนไฟช็อตด้วย โดนไหมโดนไหมโดนไหม โดนโดน โดนบทโหดด้วย ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิ มา เฮ้ยโดนว่ะโดนล็อกแล้วผมอ่ะ เฮ้ยโดนว่ะโดนล็อกอะ ทุกคน มา นิโคโรบินใช้ทานติสุดจัดมาลงมาเพื่อใช้อันติโดยเฉพาะ สักทีเถอะว่ะ ห้าวอย่าห้าวกับพี่น้องโดนโดนฝ่ามือปุ๊บตายไหม ยังว่ะ เกือบโดน อ่าโดนนี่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  โดนดิโดนโดน เอ้ามา อุ้ยโดนว่ะ นามิตายแน่เลย ตายจริงด้วยนามิผม เรียบร้อย ชนะโดยยังไงมันก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่าต่อให้ผมไม่หมดเวลาผมก็ชนะทุกคน มันเมื่อกี้มันแพ้แบบไม่สมศักดิ์ศรีเลยเนาะแบบเวลาหมดอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมแถมให้คู่หนึ่งทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามันคู่สุดท้ายหรือเปล่านะแถมให้อีกคู่หนึ่งเพราะว่ามันชนะโดยที่แบบมันหมดเวลาทุกคน ทำไมผมไม่ได้เลือกก่อนว่ามันเลือกอูตะแน่นอนว่าแล้วไง ผมก็เลือกคิสโลครับผมแล้วก็ เฮ้ย มันเลือกเอ็กเด้งไหมไม่เอานี่ นี่ครับผมแล้วก็เลือก บัวเอ้ยไม่ใช่คอกโคไดนะผมมาผมกดเลยนี่ ฝั่งตรงข้ามก็มีอูตากับอ่าเอ็กเด็กนะผม แม่งโคตรขี้โกงอ่ะ อันนี้คู่พิเศษนะเมื่อกี้คู่สุดท้ายนะนี่คู่พิเศษนะทุกคนผมว่าผมแพ้แน่พูดแต่เมื่อกี้ก็ชนะมากอ่ะชนะแล้วแหละ อ่ะ กิสโรปะทะอูตาแล้วก็เอ็กเด็ก จับคู่กันกับคอกโคไดได้ผมอ่ะ อือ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  อือ อะไรอ่ะอะไรอ่ะมา เออ อ่า มาดิมาดิมาดิ เออก่อแตกไหมก่อแตกไหมหนู มา อุ้ยโดนว่ะโดนแล้วผมโดนยับ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะพอกูได้อย่าเพิ่งตาย โดนไหมน่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่ง มึงใจเย็น <laughs> กูหลบชิบหายแล้วเนี่ย โดนว่ะ เอ้า บันไลแล้วไงโดนล็อก โอ้โหโคตรตัวโกงชิบหายเลยโกงมากตัวนี้ อย่าว่าว่าโกงเนี่ยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิอุ้ยโดนว่ะ อืม เตะไง โอ้ยโดนอย่างเงี้ย อุ้ยผมโดนอีกแล้วเหรอ
遅いね。ひどいね。
มาขอถีบหน่อยดิ
おお、そうなの。
หลบมันจะหลบแค่ไหนอะมึงหลบรอให้เวลาหมดไง มาคิสรุใส่ศาสตร์ยับครับ ไม่ตายเลยทุกคน โอ้โห เสียใจว่ะเยอะคู่สุดท้ายแพ้ได้ไงวะเนี่ย โดนมันล็อกอะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ก็ได้จบถือว่าเป็นคู่พิเศษ เพราะว่าจะต่อก็ต้องทำคลิปหน้าอย่างเดียวครับผม
もう一度俺に命令して
โอเคครับผมคลิปก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับผม
お前から消すぞ。
ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ